อันดับแรก เอาไข่ก่อนละอู้ไอทวนๆเลยเห็นบ่พี่น้อง ไข่หำงัวเอา จุ่มกับน้ำ แจ่วนี่แหละ อืม โอ้โห อืม ไอทวนๆเลย อืม เจียวงัวพี่น้อง อืม อืม โดน เนี่ยตัวเดียวเดียวมัน ที่ต้องตัดแบบนี้ยังมันฮ้อน นี่จุ่มกับแจ่วมันจังสิได้เย็นลง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผม อิแอบแซบนะครับอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าย่ำแรงพี่น้อง ต้มเทื่อที่เปื่อยครับนี่ได้โอ้ของหายากอีกแล้วพี่น้องฮ้อนๆเลย นี่ไข่หำพี่น้องไข่หำงัว โอ้ยนี่ฮ้อนเลยพี่น้องเนี่ยได้มานี่กระเจียวมันพี่น้อง กระเจียวงัวนะครับได้เป็นชุดตัวเดียวอันเดียวของงัวนะพี่น้อง ต้มเปื่อยมาจูกับแจ่วขี้เพี้ยพี่น้อง นี่ครับ จูกับแจ่วขี้เพี้ยโอ้ยเอาแบบ อยากสดมื้อนี้ กับผักบักถั่วบักแตงต้นหอมผักชีพี่น้อง มากับข้าวเหนียว ฮ้อนสุอย่างพี่น้องมื้อนี้นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยเอาเปิดติ๊บเลยละ มามาลุยกันเลยพี่น้อง ครับแต่ก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาต <coughs> โอ้ย สมัครก่อนที่แซ่บก็ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวหน่อยเด้อ แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บอย่าว่ากันเถอะพี่น้องมักไผมักมันเนาะไอ้เรื่องแก้คาวเนี่ย แก้เพราะเป็นกระใสพี่น้อง ขออนุญาตครับ อ่า โอ้ยฮ้อนตัวอย่างเด้อพี่น้อง อันดับแรก เอาไข่ก่อนละอู้ไอทวนๆเลยเห็นบ่พี่น้อง ไข่หำงัวเอา จุ่มกับน้ำ แจ่วนี่แหละ อืม โอ้โห อืม ไข่ฮ้อน บ่แม่นฮ้อนไข่เด้ อืม อืมหัวมัน อืม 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 ไอ้ด่วนๆเลย อืม กระเจียวงัวพี่น้อง อืม อืม โดน เนี่ยตัวเดียวเดียวมัน ที่ต้องตัดแบบนี้ยังมันฮ้อน นี่จุ่มกับแจ่วมันจังสิได้เย็นลง อืม มีพี่น้องเคยคอมเมนต์มาอยู่ ว่ามันฮ้อนคือบ่รอมันเย็นก่อน อาหารถ้ากินฮ้อนๆมันแซ่บพี่น้อง มันสิซอยดับคาวไปนำ ฮ้อนๆ สุกใหม่ๆพวกนี้พี่น้องมันสิแซ่บ นะครับ อืม โอ้ นี่ซ้ำต้มแซ่บ นี่ซ้ำแจ่วเพี้ยคลุกกับตัวเดียวเดียวพี่น้อง อืม อืมถ้าเราเป็นนี่มันก็สิซอยเย็นลง ตัวนี้เป็นกระเจียวมัน อืม ตัวนี้มันจะมีไข่สองใบ อันนี้ไข่อีกใบหนึ่ง โอ้หอนๆเลยพี่น้อง อืม ไข่ไม่ได้นุ่ม ยำง่ายเลย แล้วก็หอม มันแล้วแซ่บ อืม อืม ส่วนที่ติดกับกระเจียวมันน่ะ กินได้ซุหม่องพี่น้อง อันนี้มันมันออก ตรงโคนมันก็สิมีเนื้อ อืมไก่ออกจากลกมาเลยกัด นี่พี่น้อง นี่กระเจียวมันเด้อ อืมกระเจียวงัวไหม แซ่บกว่าเอ็นแก้วพี่น้อง อืมเอ็นงัว นะเขาว่าเอ็นกระเจียวงัว อืม อืม ไก่ออกคอก มาเลยคุบไก่ อืม คันถ้าสิเอิ้นนี่ก็คือ นี่คือเอ็น เป็น ท่อน้ำไข่ล่ะพี่น้องกระเจียวนี่ดีนี่เองนี่แหละของงัวนะพี่น้อง เอ้า นี่เห็นแบบเกียกต้มเลย คำว่าเกียกต้มคือเอาไปจุ่มกับแจ่วขี้เพียนะพี่น้อง อื้อหือ เป็นเอ็นนี่แหละ แต่แซ่บกว่าเอ็นแก้ว ตอนแรกอากาศนิ่ง ที่ผมบอกว่า ตัวเดียวเดียวหรือกระเจียวงัวกระเจียวงัวไข่หำงัวนี่หายากนี่คือ พี่น้องคอมเมนต์มาว่าหาง่าย มันอยู่จากท้องถิ่นนะพี่น้องเด้อท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยบ่คือกันของผมนี่หายาก อืม ลุงมา อืม ชอบกินมือคนมัน อืม ผมอำลำ ต้องฝากยำแรง อืม เบิ่งพี่น้อง เจ็ดมือปั๊บเจ็ดมือเลยจู่ๆ เอากับซ้ำนี่ก่อนก็ได้ อืม โอ้ ดูมันกินเตือแสบเลยครับ เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำละ เป็นยามแลงนะครับถือว่ากินข้าวแลงนะพี่น้อง ครับมื้อนี้จัดของหายากแหละ เป็นที่ ผมสั่งเคียงไว้กันโอ้เกือบสิได้เลยพี่น้อง เป็นกระเจียวงัวนะครับเป็นตัวเดียวเดียวงัวไข่หำงัว เอามาต้มมาจุกับแจ่วขี้เพียโอ้เข้ากันเลยพี่น้อง ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พอที่หน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ